โอ้เสียงกัดหญ้าไหม หญ้าถือว่าหลายอยู่นะครับนี่ หญ้ามีหลายอยู่นะครับ โอ้นะโครงสร้าง โครงสร้างใหญ่กันนะครับ สีแดงดีครับ เอาผู้ใดเพื่อคิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮา เพื่อคนเลี้ยงงัวอยู่เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ อยากเลี้ยงเลี้ยงง่ายๆจังซี่ล่ะครับ เดี๋ยวสวยๆมาปล่อยออกเลี้ยง นี่มันหนาวอยู่ครับ เล็มหญ้าดีดี หญ้าเก่งไง แซ่บบ่ แซ่บบ่ นี่โตหัวมาอีกแล้วหน่อยๆนึง แม่ใหญ่แม่หนึ่งครับ เนี่ยกินเฝ้า แม่จ้าฝูงอยู่นี่มันบ่ไปไสแล้วครับมัน กินวนกันอยู่นี่ละ ไปไกลก็บ่เกินจากจ้าฝูง ห้าร้อยเมตรเดี๋ยวก็วนอยู่จั่งซี้ <laughs> ออกสีดำๆเนี่ยนะครับ แม่โครงสร้างมีใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่แม่ดำ คุณ ครับ พาเบิ่งงัวหน่อย ทางนี้ นี่ลามเสียกไป โอ้หญ้าหลาย มันเป็นหน้าบวกนะมีแต่หญ้า <laughs> เร็วมาเร็ว เออ กินอะไรกินไป เร็ว เมื่อเอากิน หมอกนี่ก็ขาวพี่น้องเนี่ยมาทางพุ่นขนาด พระอาทิตย์กำลังขึ้นกันเลย เปียกเนี่ยเป็นหยังเนาะครับ ภูมิต้านทานเขาหลายมันชินแหละ อ่ะอ่ะอ่ะ เอาไปหาผ้ามาเบิ่งแม่นี่ครับ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ เอา อย่าเร็ว โครงสร้าง แม่ใหญ่ครับ ครับงอมงามงัว อันนี้ กระทบไปพาบามันหลายแล้วครับอ่ะ เดี๋ยวมีโอกาส ขึ้นรอบหน้าก่อนลูกต่อต่อไปเดี๋ยวพอดีๆใส่อยู่ครับ ใหญ่เลยนะครับ กินแหละ ต้องอยู่ของที่ลูกเพิ่นได้ มาเบิ่ง กินหญ้าหญ้างามงาม เห็นบ่มันกินวนกันอยู่พี่น้อง เห็นยังพาพี่น้องเบิ่งทีละโตครับ โอ้เสียงกัดหญ้าไหม หญ้าถือว่าหลายอยู่นะครับนี่ หญ้ามีหลายอยู่นะครับ นี่ออกขาวๆเนี่ย กินไปกินไป เบิ่งครับ โครงสร้างมีแต่ใหญ่ๆนะครับนี่ นี่ก็ร้อยสี่สิบได้เลยครับนี่ ห้องสูง นี่ผูน้อยตัวหนึ่ง ผูน้อย เสื้อมันเป็นดอกงวปีหนึ่งครับ พูด แม่ใหญ่อีก นี่ท่านทายให้เบิ่ง อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ ครับ เอานะโครงสร้าง โครงสร้างใหญ่กันนะครับ ต้องอยู่ขอกมันจังสิหูมันจะสิจับได้นะครับ ปล่อยอยู่กลางหน้าจับบ่ได้แล้ว สีแดงดีครับ เดี๋ยวรอบหน้าเอาพอดีๆใส่ครับรอบหน้าก่อน รอบนี้มันตั้งท้องเบิดละ งัวมันหลายนะครับมันก็เลยยากต่อการ ผสมนะครับ ก็เลยเอาพอคุ้มฝูงมาพี่น้องมันยากตรงนี้ละมีแต่คนว่าคือว่าพอดีๆใส่ แม่นอยู่แล้วครับพอดีใส่เบิ่งแม่หลายๆจังซี่มันสิเอาใส่ทันบ่ครับ เลยเอาพอมาจังซี่พอพันธุ์มาสิ กาว่าขึ้นได้เซิงเลยสมมุติว่าเซิง ผสมเทียมเอาขึ้นแม่หนึ่งส่วนหมอสิมาลงแล้วต้องรออีกเป็นเดือน จะได้ขึ้นอีกรอบนึง นี่คือว่าปกติอยู่นี่ กาว่าขึ้นปุ๊บเซิงปั๊บเอาจนติดมือนึง เรียบร้อยเลย ติดเบิดเลยทีเดียวผ่านเบิดเลย แม่นี่ใกล้ออกละอ้วนครับ มันหมูรู้เลย เขาก็บ่ได้สน ดูนะ นี่ คุ้มฝูงเพิ่น คุ้มหมูเลยนี่ อืม ไอ้ดำ อ่ะอ่ะ เอาอย่างนี้แม่ใหญ่กันนะครับร้อยสี่สิบบวกขึ้นกันนะครับ อู้แมงวันตอม นะนี่แหละ แมงวันตอมมัน โอ้โครงสร้างอย่างนี้กับท้องกันนี่ครับท้องบางนี่แหละเรื่องแล้ว มันครับนี่แหละใหญ่ครับ ไปเร็ว กินยาบัน นะมันคุ้ม คุ้มเซิงหมูเบิด เลยเก้าโตเรียบร้อย ติดเบิดละผ่านเบิดแล้วครับ เดี๋ยวแต่ต่อไปถ้าเบิ้ง มันออกลูกคลอดลูกแล้วบานพี่น้อง บดกันกินน้ำกันอยู่นี่ กินหญ้าเก่งครับ เอาพี่น้องเอา บรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวทุกท่านนะครับ เอาผู้ใดเพื่อคิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮา เพื่อคนเลี้ยงงัวอยู่เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ อยากเลี้ยงเลี้ยงง่ายๆจังซี่ล่ะครับ เดี๋ยวสวยๆมาปล่อยออกเลี้ยง นี่มันหนาวอยู่ครับเฮ้ยลงมาปล่อยก็พอ เอาครับ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่รับชมและติดตามนะครับช่องหนุ่มอีสานนะครับ ให้กำลังใจกันเป็นเช่นเคยอย่างดีตลอดมานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ สวัสดีครับ